สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Drive Vision วันนี้เราจะพาไปชมรีวิวแบบละเอียดของรถแทรกเตอร์ Yanmar YM1610 ซึ่งยังคงเป็นที่นิยมอย่างมากในปี 2025 รถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีขนาดกระทัดรัดแต่เต็มไปด้วยพลัง เหมาะสำหรับงานเกษตรขนาดเล็กถึงขนาดกลาง และเป็นที่รู้จักในเรื่องความทนทานและประสิทธิภาพในการใช้งาน Yanmar YM1610 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบ 3 สูบความจุกระบอกสูบราว 1.0 ลิตรให้กำลังประมาณ 19 แรงม้ามาพร้อมเกียร์ธรรมดาที่มี 12 เกียร์เดินหน้าและ 4 เกียร์ถอยหลังช่วยให้ควบคุมและปรับใช้งานได้หลากหลายตามสภาพพื้นที่ อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในพื้นที่ลื่นหรือขรุขระได้เป็นอย่างดี ระบบไฮดรอลิกของ YM1610 แข็งแรงเกินตัวรองรับการใช้งานกับเครื่องมือพ่วงแบบ 3 จุดประเภท category 1 เช่นเครื่องพรวนดินผานไถโรตารี่หรือแม้กระทั่งบุ้งกี่ขนาดเล็ก กำลังยกของระบบไฮดรอลิกเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และยังมี PTO ด้านหลังสำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้อีกมากมาย จุดเด่นอีกอย่างของ YM1610 คือความเรียบง่ายในการใช้งานระบบควบคุมไม่ซับซ้อนเหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้มีประสบการณ์ อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลได้รับการออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังคงให้กำลังที่สม่ำเสมอ การออกแบบของ YM1610 แข็งแรงทนทานไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน จึงลดโอกาสการเสียหายและทำให้ดูแลรักษาได้ง่าย อะไหล่ยังคงหาซื้อได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก และยังมีชุมชนผู้ใช้ Yanmar ที่คอยแบ่งปันคำแนะนำและเทคนิคต่างๆสำหรับผู้ที่ต้องการซ่อมแซมด้วยตัวเอง ในด้านความสะดวกสบายแม้ YM1610 จะไม่มีระบบปรับอากาศหรือเบาะนั่งแบบมีโช้คแต่ก็ให้การขับขี่ที่มั่นคงและเหมาะสมกับลักษณะงาน ด้วยขนาดที่กระทัดรัดจึงสามารถขับเคลื่อนได้สะดวกในพื้นที่แคบ เช่นสวนผลไม้หรือพื้นที่เกษตรขนาดเล็ก และยังเก็บรักษาได้ง่าย ในปี 2025 นี้ราคาของ Yanmar YM1610 มือ 2 ในสภาพดีอยู่ที่ประมาณ 2,800 ถึง 4,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสภาพรถอุปกรณ์ที่แถมมาด้วย และตำแหน่งของผู้ขายถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องจักรกลเกษตรที่เชื่อถือได้ ไม่จุกจิก จบแล้วสำหรับการรีวิว Yanmar YM1610 ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากติดตามรีวิวเครื่องจักร เครื่องมือหรืออุปกรณ์การเกษตรอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Drive Vision ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า